สวัสดีครับกราบเรียนกรรมการผู้ประเมินสมรรถนะ ผมนายอธิวราจักขุจันทร์ นักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม เป็นผู้จัดการเรียนการสอนรายวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาระที่ สี่ เทคโนโลยี รายวิชาวิทยาการคำนวณครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง เรื่องภัยคุกคามจากการใช้เทคโนโลยี เวลาเรียนหนึ่งคาบครูผู้สอนนายอธิวราจักขุจันทร์ครับ ข้อที่จะนำมาเสนอในวันนี้มีทั้งหมด เก้า หัวข้อนะครับ หนึ่ง มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ครับ สอง สาระสำคัญ สาม จุดประสงค์การเรียนรู้ สี่ สมรรถนะของผู้เรียน ห้า คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร หก กิจกรรมการเรียนรู้ เจ็ด ชิ้นงานและภาระงาน แปด สื่อการเรียนการสอน และแหล่งเรียนรู้ เก้า การวัดและประเมินผลครับ หัวข้อที่หนึ่งนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ครับ มาตรฐาน ว สี่จุดสอง เข้าใจ และใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ไขปัญหา ที่พบในชีวิตจริงอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารในการเรียนรู้ การทำงาน และการแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่าทัน และมีจริยธรรมครับ ตัวชี้วัดและผลการเรียนรู้ ใช้ม หนึ่งทับสี่ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย ใช้สื่อและแหล่งข้อมูลตามข้อกำหนดและข้อตกลงครับ หัวข้อที่สองนะครับ สาระสำคัญ การใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย ทำได้โดยรักษาข้อมูลส่วนตัว ไม่ละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น ก่อนแสดงความคิดเห็นหรือวิจารณ์ผู้อื่นในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ให้ตระหนักถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับตนเองและผู้อื่น ไม่เขียนข้อความหยาบคาย ไม่แชร์หรือโพสต์ข้อมูลที่ไม่เหมาะสม รวมถึงป้องกันการเข้าถึงข้อมูลจากผู้อื่น โดยการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวหรือรหัสผ่านที่ผู้อื่นไม่สามารถคาดเดาได้ง่าย แต่ตัวเองสามารถจดจำได้ง่ายครับ ทั้งนี้ต้องติดตั้งโปรแกรมตรวจสอบไวรัส ไม่ติดตั้งโปรแกรมที่ดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตที่ไม่ทราบที่มา หรือจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือในเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อป้องกันมัลแวร์ ไม่เปิดไฟล์ที่แนบมากับอีเมล จากบุคคลที่ไม่รู้จัก และติดตั้งโปรแกรมแก้ไขจุดบกพร่องของระบบปฏิบัติการที่เรียกว่าอัปเดต หรือ patch อย่างสม่ำเสมอ ใช้สื่อหรือแหล่งข้อมูลต่างๆ ตามข้อตกลงการใช้ เช่น การใช้สัญลักษณ์ Creative Commons ตามประเภทของสัญลักษณ์ให้ถูกต้อง หัวข้อที่สามนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ ด้านความรู้นะครับ นักเรียนสามารถอธิบายภัยคุกคามแต่ละประเภทได้อย่างถูกต้อง ด้านทักษะและกระบวนการ นักเรียนสามารถวิเคราะห์รูปแบบการคุกคามของไวรัสมัลแวร์แต่ละประเภทได้อย่างถูกต้อง ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ หัวข้อที่สี่นะครับ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน มีทั้งหมด สี่ ข้อนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ความสามารถในการคิด ข้อที่ สอง ความสามารถในการแก้ไขปัญหา ข้อที่ สาม ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ข้อที่ สี่ ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีครับ ข้อที่ ห้า นะครับ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ข้อที่ หนึ่ง นะครับใฝ่เรียนรู้ ข้อที่ สอง มุ่งมั่นในการทำงานครับ หัวข้อที่ หก นะครับ กิจกรรมการเรียนรู้ คาบที่ หนึ่ง ห้าสิบ นาที ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ ครูและนักเรียนกล่าวทักทายกัน ข้อที่ สอง ครูกล่าวถามนักเรียนว่า รู้จักหรือเคยเห็นการคุกคาม ในการใช้เทคโนโลยีบ้างหรือไม่ แนวคำตอบนะครับ หากเคยเห็นให้นักเรียนเล่าเหตุการณ์ตัวอย่างให้ฟัง และแก้ไขอย่างไรเป็นต้น ข้อที่ สาม ครูเตรียมสื่อเพื่อเล่นกิจกรรมวัดความรู้ โดยครูจะมีภาพประกอบเกี่ยวข้องกับภัยคุกคามทางเทคโนโลยี ซึ่งจะนำไปติดไว้ที่หน้ากระดาน หน้าชั้นเรียน หรือกำแพงห้องเรียน และอธิบายการเล่นกิจกรรม ครูจะมีแผ่นคำศัพท์ให้ เพื่อให้นักเรียนคนที่สุ่มเลขที่ได้นำคำศัพท์ไปติดให้ตรงกับรูปภาพครับ ข้อที่ สี่ ครูจะสุ่มนักเรียนจากเลขที่โดยใช้โปรแกรมสุ่ม With of Name ให้นักเรียนออกมาเล่นกิจกรรมประมาณ ห้าถึงหก คนครับ เพื่อนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีครับ ขั้นสอนนะครับ หนึ่ง ครูสอนเนื้อหาที่สอดคล้องกับกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียน โดยการอธิบายภัยคุกคามจากการใช้เทคโนโลยีแต่ละประเภท สาเหตุที่โดนคุกคาม และการป้องกันจากการโดนคุกคาม จากสไลด์สื่อการสอนแคนวาครับ สอง หลังจากที่ครูสอนเนื้อหาเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีกิจกรรมคาฮูทให้นักเรียนเล่นเพื่อวัดความรู้ของนักเรียนว่าเข้าใจเนื้อหาที่เรียนมากน้อยแค่ไหน และใครทำคะแนนได้มากที่สุดจะได้รับ สอง คะแนนครับ ส่วนคนที่เข้าร่วมจะได้รับคนละ หนึ่ง คะแนน สาม หลังจากนั้นครูให้นักเรียนจับกลุ่มกลุ่มละ สามถึงห้า คน แบบขาความสามารถเก่ง ปานกลางและอ่อนครับ เพื่อกระจายความเข้าใจของนักเรียนและความสำเร็จของชิ้นงาน และให้ทำใบความรู้เรื่องของการคุกคามจากการใช้เทคโนโลยี มีทั้งหมด สาม ข้อใหญ่ โดยการให้ช่วยจัดการคิดวิเคราะห์และตอบคำถาม ขั้นตอนนี้ใช้เวลาทั้งหมด หรือประมาณ สามสิบ นาทีครับ ขั้นสรุปนะครับ หนึ่ง หลังจากนักเรียนทำกิจกรรมต่างๆเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ท้ายชั่วโมงครูจะมีการ์ดขูด เดินสุ่มแจกให้นักเรียนคนละหนึ่งใบ สอง หากขูดแล้วจะมีคำถามอยู่ให้นักเรียนตอบคำถามจากการ์ด เช่นนักเรียนขูดได้คำว่าภัยคุกคามคืออะไร นักเรียนก็ตอบตามที่นักเรียนเข้าใจ พี่ทูเดี๋ยวคุณครูจะให้คำแนะนำอีกครั้งหนึ่งครับ ข้อที่สาม ครูเปิดโอกาสนักเรียนถามคำถามข้อสงสัย หรือถามอะไรก็ได้ที่นักเรียนไม่เข้าใจก่อนที่จะเลิกชั่วโมงเรียนครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ชิ้นงานและภาระงาน ใบงานเรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยครับ ข้อที่แปดนะครับ สื่อการเรียนการสอนและแหล่งเรียนรู้ สื่อการเรียนการสอนนะครับ หนึ่ง ใบความรู้เรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย สอง สไลด์การสอน สาม สื่อทำมือเพื่อนำเข้าสู่บทเรียน สี่ กิจกรรมวัดความรู้ โดยใช้เว็บไซต์ Kahoot ครับ แหล่งการเรียนรู้นะครับ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติม ได้จากแหล่งหาข้อมูลตามเว็บไซต์บนอินเทอร์เน็ต เช่น Google เป็นต้นครับ ข้อที่ เก้า นะครับ การวัดและการประเมินผล จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ข้อที่ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายภัยคุกคาม จากการใช้เทคโนโลยีแต่ละประเภทได้อย่างถูกต้อง วิธีการวัดนะครับ นักเรียนอธิบายข้อมูลได้ตามที่นักเรียนเข้าใจและอธิบายให้เพื่อนเข้าใจได้ด้วย เครื่องมือวัดนะครับ ประเมินจากกิจกรรม Kahoot ที่ให้ร่วมเล่นเพื่อเป็นการวัดความรู้ครับ ผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไป จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่สองนะครับ นักเรียนสามารถวิเคราะห์รูปแบบการโจมตี การป้องกันของภัยคุกคามจากเทคโนโลยีแต่ละประเภทได้ วิธีการวัดนะครับ กิจกรรมใบความรู้ และตอบคำถามได้อย่างถูกต้องตามที่กำหนด เครื่องมือวัดนะครับ ประเมินจากใบความรู้ที่ให้ทำโดยการจับกลุ่มเพื่อระดมความคิดทำใบงานแบบทดสอบความรู้ครับ ผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่สามนะครับ นักเรียนให้ความร่วมมือในการทำงาน และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี วิธีการวัดนะครับ สังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนตลอดระยะเวลาการทำงานครับ เครื่องมือวัดนะครับ แบบสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ การทำงานทั้งแบบเดี่ยวและแบบกลุ่มครับ เกณฑ์การวัดนะครับ คุณภาพผลงานอยู่ในระดับดีขึ้นไปครับ ผมนายอธิวราจักขุจันทร์ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ขอจบการนำเสนอแผนการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ